กราบสวัสดีพี่น้อง FC ครับ วันนี้เราอยู่ที่ ด่านซ้ายผีตาโขน ไปกัน
ครับดูนะครับพี่น้องชาวอำเภอด่านซ้ายครับหลังจากน้องเปิด และรับสัญญาณนะครับว่า ยิ่งใหญ่อลังการนะครับสมชื่องานประเพณีบุญหลวงและการละเล่นผีตาโขนครับ
ถูกต้องเลยค่ะประจำปี 2568 ของเราและตอนนี้ผีตาโขนทุกตัวของเราเชิญด้านหน้าเวทีได้เลย
ขออนุญาตดูที่ด้านหน้าครับให้มาดามผีตาโขนนะครับขออนุญาตครับมาดามผีตามวาดลวดลาย ตัวนะครับอันดับแรกมี
เชิญได้เลยค่ะเชิญได้เลยใครที่แต่งตัวเป็นผีตาโขนมาตอนนี้บริเวณด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ
ครับผมและวันนี้นะครับเรามีศิลป์สร้างสรรค์นะครับแล้วก็กลุ่มไม้งามสาวสารรวมถึงผีตาหวานด้วยนะครับ
ขอเรียนเชิญนะคะสำหรับผีตาโขนของเราทุกตัวเลยค่ะ
ตลอดเวลา ควรแห่งผีตาโขนสะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อ ของคนในท้องถิ่นที่ถูกถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นสืบไป
在บุญหลวง节期间，他们会组织游行，并在游行过程中展示各种动作。这种表演活动仅在丹寨县举行。
ผีตาโขนน้อย The participants will wear a mask made from soft wood, textile, bright color.
คนเยอะมากครับ เยอะจริง
ผีตาโขนน้อยที่ตามรถแห่ใหญ่ กลุ่มที่ หน้าโบราณโบราณที่ห่มจีวรเก่าพระนี้มาจากบ้านน้ำพุ หมู่ที่ 6ตำบลด่านซ้ายนะครับซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลตำบลศรีสำรัก ตามด้วยกลุ่มสีเขียวตองอ่อนนะครับสีพาสเทล สวยงามมากครับ
สวยงามครับความร่วมมือครับ
ความร่วมมือนะครับผม
ครับท่านนักท่องเที่ยวนะครับคนละสองก้าวครับถอยหลังนิดนึงครับขบวนมาไม่ได้จริงๆนะครับตอนนี้นะฮะรถก็จะเหยียบเท้าท่านเลยนะครับ
ครับถอยห่าง 5 เมตร 5 เมตรถอยห่าง 5 เมตร
แบบนี้ให้กับทุกท่านทุกปีอย่างแน่นอนค่ะ
โอ้โหสุดยอดครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียกได้ว่าผีนะครับไม่ได้น่าเกลียดน่ากลัวอย่างที่คิดมีแต่ผีน่ารักผีสวยๆดังนั้นเลยนะครับอยากจะให้พวกเราได้มีโอกาสได้บันทึกภาพสวยๆกับบรรดาผีตาโขนมากๆเลยในปีนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะผีสนุกต้องผีตาโขนที่อำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยเท่านั้นนะคะผีที่ไม่น่ากลัวผีที่สนุกสนานผีที่มีพร้อมกับความสวยงามแบบนี้เอกลักษณ์ของอำเภอด่านซ้าย
ถูกต้อง ครับผม
ป้องไทยไทยทั้งผองราชพร้อมพักหนักแน่นแผ่นดินทอง ในคุ้มครองร่มฉัตรรัชกาล พระภูมิจักรีศรีสวัสดิ์พรไตรรัตน์จรัสรัศมี
เอาบอกเป็นลูกไอ้ดอกสวัสดีนะงามงามแต่น้องแค่เราต้องมีแฟนแล้วไปมีเราก็มีแฟนเราไปเอาไปคนเราสบายเอา เอาไปเอาไป
ตอนนี้พิธีกรก็อยากจะร้องเพลงกับรถแห่นะคะ
The second procession, the grand procession of Prince Vessantara return to the city.
ของ เทิดพระเกียรตินะครับพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นขบวนแรก และตามด้วยขบวนท่านเจ้าประกวดขบวนเจ้าแม่นางเทียมนะครับช่วงนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานพร้อมด้วยท่านผู้มีเกียรติระดับจังหวัดระดับอำเภอครับทุกท่านได้ชมขบวน
ถักทอสาน พิธีกรรมเมืองด่านซ้าย ยั่งยืนนาน ให้คนขานเชิดชูไว้ไปนิรันดร์
คือหน้ากากประกวด
นับเริ่มจากอดีตกาลจวบจนปัจจุบันตลอดระยะเวลากว่า 450 ปี ผ่านกาลเวลาอันเนิ่นนาน เปลี่ยนผ่านยุคสมัยสืบเนื่องยาวนานมาหลายชั่วอายุคน แต่แม้วันเวลาจะผันผ่านมาเนิ่นนานเพียงใด หากผู้คนที่เรียกตนเองว่าไทยแลนด์ณเมืองด่านซ้ายแห่งนี้ ยังคงเปี่ยมล้น
นี่ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ